สวัสดีครับภายใต้สถานการณ์สงครามในยูเครนมันทำให้กองทัพของรัสเซียนี่หงุดหงิดไม่น้อย ภาพความพ่ายแพ้จากกรุงเคียฟมันเละเทะเกินบรรยาย การสูญเสียของรัสเซียในกรุงเคียฟมันหนักมาก อันนี้หลายคนอาจจะมองว่าการล่าถอยของรัสเซียจากกรุงเคียฟเป็นแค่การถอยครั้งนึงนี้เท่านั้น ก็เพื่อมาเน้นทางภาคตะวันออก ที่รัสเซียนี้อ้างว่าเป็นแผนของรัสเซีย จริงๆแล้วรัสเซียนี่ผิดแผนย่อยยับสูญเสียอย่างเจ็บปวดทำกองทัพของรัสเซียนี่รวนทั้งระบบมาอย่างหมีหนีอย่างหมา อันนี้ก็น่าจะเป็นคำที่อธิบายความพ่ายแพ้ของรัสเซียในกรุงเคียฟได้เป็นอย่างดีนะครับ รัสเซียหวังบุกกรุงเคียฟปิดเกมอย่างเร้าใจรวดเร็ว รัสเซียนี่ส่งรถถังเข้ามาพอโดนต่อต้านหนัก รัสเซียนี่ใช้เครื่องบินแล้วครับ แน่นอนว่ามันกระจุยกระจาย สิ่งที่รัสเซียส่งเข้ามาแล้วก็สูญเสียอย่างเจ็บปวดที่สุดก็คือหน่วยรบพิเศษชั้นยอดที่ฝึกมาเป็นอย่างดี รัสเซียนี่หวังส่งมาตัดหลังแนวตั้งรับของยูเครนนะครับ ถ้าทำได้จะทำให้รัสเซียนี่ทลายแนวรับแล้วก็บุกเข้ากรุงเคียฟได้ แต่ว่าอนิจจาเครื่องบินขนส่งหน่วยรบพิเศษของรัสเซียถูกสอยร่วงตายยกลำไปอย่างน้อยๆนี่2ลำนะครับนำมาซึ่งความล้มเหลวในการบุกกรุงเคียฟ รัสเซียต้องล่าถอย คนที่กลับไปได้ของรัสเซียส่วนมากเป็นพลทหารทั่วไป ส่วนรบพิเศษฝีมือดีของรัสเซียเป็นผีเฝ้ากรุงเคียฟ เราสังเกตว่าทหารรัสเซียส่วนมากไม่มีทรง เพราะว่าเป็นทหารที่ไม่มีความเชี่ยวชาญนัก ส่วนรบพิเศษเก่งๆสเปซนาสหรือว่าพลร่มชั้นยอด รัสเซียเอาไปทิ้งที่กรุงเคียฟมากมายนะครับและการสูญเสียในครั้งนี้จะเป็นบาดแผลของรัสเซียนี่ตลอดไปจนรัสเซียต้องหันมาใช้การเกณฑ์ทหาร หวังเอาปริมาณมาสู้กับยูเครนภาพลักษณ์ของกองทัพรัสเซียที่ออกมาทั้งอาวุธที่ใช้ทั้งพฤติกรรมของทหารรัสเซีย แผนการรบนี่ดูกะโหลกกะลามาก ไม่สมเป็นเบอร์2ของโลก ทั้งชุดทหารอุปกรณ์ safety อยู่เกรดเดียวกับกลุ่มก่อการร้ายนี่เท่านั้น อันนี้เอาตรงๆนะครับ ตาลีบันดูเก๋ากว่าทหารรัสเซียเยอะ การที่รัสเซียสร้างความเสียหายกับยูเครนได้ ก็มาจากปริมาณอาวุธของรัสเซีย และยูเครนเป็นประเทศยากจนไม่ได้มียุทโธปกรณ์มากมาย และมันก็ผ่านมา 282 วันแล้วรัสเซียก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะมีกองเชียร์รัสเซียนี่โวยวายว่ารัสเซียไม่ได้รบกับยูเครนแต่ว่ารัสเซียนี่รบกับ NATO รัสเซียโดนรุม 41-1 แต่ก็เอาชนะรัสเซียไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจไปซะอีกนะครับ ความจริงประเทศต่างๆส่งอาวุธเล็กน้อยให้กับยูเครนนี้เท่านั้น และในยูเครนนะครับมีทหารอาสาจำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะอะไรจำนวนน้อยกว่านักรบเชเชน แล้วก็ทหารรับจ้างแวกเนอร์ที่มาช่วยรัสเซียรบซะอีก รัสเซียจะมาอ้างไม่ได้ ถ้ารัสเซียเจอกับ NATO ตรงๆเนี่ยไม่มาถึง 182 วันแน่ๆและถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกากับ NATO จะช่วยยูเครนแต่ก็ไม่ได้หวังทำลายรัสเซียนะครับแค่ดันรัสเซียนี่กลับไปเท่านั้นกองทัพรัสเซียตอนนี้พยายามดันทุรังแบบเต็มที่เพราะว่าแพ้ไม่ได้อาวุธเก่าก็ออกมาใช้เกือบหมดแล้วละครับและแล้วในที่สุดสถานการณ์บังคับทำให้สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นไปแล้วสิ้นสุดการรอคอยของกองเชียร์รัสเซียเมื่อรัสเซียนี่ประกาศประจำการเครื่องบินsu57อย่างเป็นทางการหลังจากที่ยืดเยื้อมานานจากปัญหามากมายสารพัดพร้อมด้วยข้อกังขานะครับทำให้รัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีเครื่องบินยุคที่ 5 ประจำการอย่างเป็นทางการกับเขาสักที มีรายงานว่าsu57ได้เข้าประจำการในกองบินขับไล่ที่ 23 ของรัสเซียซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกไกลอันนี้หมายถึงดินแดนของรัสเซียนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับญี่ปุ่นจีนและก็เกาหลีเหนือซึ่งกองบินขับไล่ที่ 23 นับว่าเป็นกองบินแรกที่ประจำการsu57โดยกองบินที่ 23 นี้ก็มีบทบาทในการโจมตียูเครนในช่วงที่ผ่านมาด้วยตอนนี้นักบินของกองบินกำลังฝึกอบรมภาคทฤษฎีของsu57อยู่นะครับ มีรายงานจากรัสเซียว่ารัสเซียนี่ใช้su57ในการรบกับยูเครนมาแล้วอย่างน้อยๆนี่หนึ่งครั้งในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับก็มีภาพsu57ตามแนวชายแดนของยูเครนซึ่งผบ.คนใหม่ของรัสเซียนี่ชื่นชอบsu57เป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานจากสื่อท้องถิ่นของรัสเซียว่าsu57สามารถจัดการกับsu27ของยูเครนได้โดยขีปนาวุธ อ37M แต่มันก็เป็นเพียงข่าวเท่านั้นนะครับการเข็นsu57เข้าประจำการของรัสเซียในครั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าsu57มีความพร้อมในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มีแนวโน้มว่ารัสเซียเนี่ยจะเอาsu57มาใช้ในยูเครน แม้ว่ากองบินที่ 23 รัสเซียจะให้ความสำคัญก็ตามและกองบินที่ 23 มีบทบาทในยูเครนในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าsu57ยังไม่น่าจะถูกนำไปใช้ในยูเครนแบบจริงจังนะครับความน่าสนใจคือทำไมรัสเซียเนี่ยเอาsu57มาประจำการไกลจากพรมแดนของ NATO ทั้งที่เครื่องบินที่ดีนะครับควรเอาไปประจำการในเขตที่มีความเข้มข้นสูงอันนี้เราก็พออนุมานได้ว่าsu57ยังไม่พร้อมขนาดนั้นแต่ว่ารัสเซียเนี่ยดันเข้าประจำการอย่างเป็นทางการเพราะอะไรเหรอครับและเมื่อไม่นานมานี้นะครับรัสเซียเอาsu57ไปโชว์ในงานแอร์โชว์ที่จีนก็เพื่อทำตลาดต่างประเทศบางทีการเข้าประจำการsu57ในครั้งนี้อาจเป็นแค่การสร้างภาพลักษณ์ให้กับsu57ก็เพื่อขายเท่านั้นเองนะครับ